ตอนนี้ดิฉันอยู่ฝั่งตรงข้ามปั๊มน้ำมันบางจากค่ะ1ใน 17 จุดที่เกิดเหตุระเบิดเพลิงเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะซึ่งตลอดเช้าที่ผ่านมาทางหน่วยงานความมั่นคงก็ได้มีการเข้าตรวจสอบแล้วก็หาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อที่จะติดตามตัวผู้ก่อเหตุค่ะ นี่เป็นความเคลื่อนไหวบริเวณปั๊มน้ำมันบางจากบ้านดอนยางตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะซึ่งตั้งอยู่ริมทางหลวงที่ 43 ฝั่งขาเข้าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นอีกหนึ่งใน 17 จุดค่ะที่มีผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะซึ่งเช้าที่ผ่านมานั้นเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดได้มีการเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมปิดกั้นพื้นที่เพื่อป้องกันความปลอดภัยให้กับประชาชนที่สัญจรไปมาค่ะเนื่องจากเกรงว่าจะมีการลอบวางระเบิดซ้ำเป็นลูกที่ 2 เพื่อทำร้ายเจ้าหน้าที่เหมือนหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมาค่ะ อย่างไรก็ตามจากการสอบสวนทราบว่าในจุดนี้มีผู้ก่อเหตุนำระเบิดแสวงเครื่องบรรจุถังแก๊สปิกนิกน้ำหนักประมาณ 15 กิโลกรัมค่ะมาวางไว้ข้างรถบรรทุกน้ำมันที่จอดไว้ใต้อาคารค่ะ แล้วก็มีการจุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารทำให้ระเบิดทำงานจนเกิดเพลิงไหม้บริเวณหัวจ่ายเป็นวงกว้างแล้วก็แรงระเบิดยังทำให้หลังคาของอาคารพังลงมาด้วยค่ะ นอกจากนี้ในพื้นที่จังหวัดปัตตานียังมีการก่อเหตุลอบวางระเบิดร้านสะดวกซื้อมินิบิ๊กซีตำบลน้ำดำอำเภอทุ่งยางแดงได้รับความเสียหายด้วยค่ะ ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสก็พบว่าเกิดเหตุลอบวางระเบิดร้านสะดวกซื้อรวมทั้งหมด 9 จุดกระจายใน 6 อำเภอค่ะอย่างที่อำเภอบาเจาะเกิดเหตุ 2 จุดทำให้ร้านสะดวกซื้อในปั๊มปตท.บาเจาะนั้นได้รับความเสียหายทั้งหลังค่ะซึ่งพนักงานร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในเหตุการณ์บอกเล่าว่าเกิดเหตุการณ์ช่วงกลางคืนค่ะขณะพนักงานขนส่งสินค้ามาส่งสินค้าทำให้พนักงานคนดังกล่าวก็ได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
ประมาณเที่ยงครึ่งค่ะพี่
เที่ยงคืน
ใช่เที่ยงคืนครึ่ง หนูก็ใส่ของอยู่แล้วก็ พนักงานขนส่งของเซเว่นก็มาถึงแล้วก็มีเสียงระเบิด แล้วก็หลังจากนั้นพวกพี่ก็หนีออกจากประตูข้างนอก
ระเบิดตรงส่วนตรงไหนอะ
ข้างหน้าเนี่ยค่ะ
อ๋อข้างหน้า
ใช่ใช่
ขอบคุณค่ะ
ส่วนที่จังหวัดยะลาค่ะเจ้าหน้าที่ปิดกั้นเส้นทางจุดเกิดเหตุระเบิดในร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นอำเภอยะหาค่ะเพื่อความปลอดภัยและก็เข้าตรวจสอบหาหลักฐานเพิ่มเติมซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าผู้ก่อเหตุสวมชุดคลุมนำวัตถุระเบิดมาวางไว้ที่เคาน์เตอร์ค่ะก่อนจะข่มขู่พนักงานและลูกค้าให้ออกจากร้านทุกคนจึงหนีออกทางประตูหลังจากนั้นประมาณ 10 นาทีจึงเกิดระเบิดขึ้นค่ะ ด้านหน่วยงานความมั่นคงก็ได้มีการระบุค่ะว่าเหตุวางระเบิดเพลิงที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้รวมทั้งสิ้น 17 จุดค่ะแบ่งเป็นที่จังหวัดนราธิวาส 9 จุด จังหวัดยะลา 6 จุดแล้วก็ปัตตานี 2 จุดค่ะขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบและรวบรวมหลักฐานค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณปั๊มน้ำมันบางจากที่ริมถนนทางหลวงที่ 43 ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่เป็นขาเข้าเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะได้มีการปิดถนนในส่วนบริเวณจุดเกิดเหตุเพื่อความปลอดภัยค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการตรวจสอบแล้วก็มีการหาหลักฐานเพิ่มเติมแล้วค่ะ